สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะเจก็จะมาตกกล่องของกิจกรรม ตกกล่องแล้วได้ costume ของน้องอุ๋งอุ๋งเนาะเรามาดูกันว่าวันนี้เจจะตกครบไหม ใช้เวลานานแค่ไหน แต่จริงๆอ่ะคลิปเจก็สะสมมาหลายวันอยู่นะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเจก็จะเร่งเวลานะจ๊ะ ไปดูกันนะจ๊ะคูณสองไปเลย หลังจากที่เจใช้เวลานานกล่องแรกก็มาแล้วจ้ะ มาดูกันได้อะไร อ่า ได้รองเท้าอย่างแรกเลยจ้า กล่องที่สองจ้ะ อ้าวหัวจ้าหัว เออ ต่อไปจ้ะ นี่กล่องที่สามมาเลยอีกกล่องที่สาม กล่องที่สามขอให้เป็นชุด ชุด อ้าวชุดว่าเออคบกันเลยจ้า แต่ก็ใช้เวลานานนะจ้ากว่าจะตกได้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเจ๊จะใส่ให้ดูเนาะว่ามันน่ารักแค่ไหนนะคะ นี่จ้าเป็นไงล่ะ น่ารักไหมล่ะ น่ารักมากแก ใครที่ตกอยู่ก็อย่าท้อนะคะ ต้อง ขยันตกขยันตกเนาะยังมีเวลาอีกตั้งสี่วันนะคะ เงาเนาะก็จะเป็นเล็กกลางใหญ่นะคะ ก็ลองมาตกดูเนาะ เจตกอยู่ท่านี้ได้เลยสามอันนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจด้วยนะจ๊ะ บาย